สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง anpansaygame และวันนี้นะครับผมก็อย่า <laughs> ลิ้นพันกันนะโอเควันนี้เราก็จะไปเล่นเกมหมู่บ้านแฮมสเตอร์นะครับผมเป็น อี พี สองกันนะอ่ะว่าแล้วเข้าเกมเลยนะครับ ก็ความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมก็ สร้างหนูนะครับได้เริ่มสร้างหมู่บ้านแฮมสเตอร์เรามาดูกันก่อนว่าอัปเกรดตอนนี้มีอะไรบ้างนะหลังจากตอนที่แล้วนะครับผม นี่ โอเค อะไรเอ่ย อ๋อมันจะมีโฆษณาครับนิดนึงพอเข้ามาโดนโฆษณาดักก่อนนะครับ อ่ะมาดูนี่มีตรงนี้ครับผม ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมาเพิ่มมาใหม่นะตรงเนี้ย เนี่ย หนูตัวนี้มาใหม่นะครับ นี่ฮะแล้วก็มีโซนไม้ครับนี่นี่หนูหนูตัดไม้นะครับผม มาใหม่นะจริงๆมีหนูลูกเจี๊ยบด้วยนะผมได้หนูลูกเจี๊ยบมาใหม่นะทุกคน นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่นะหนูลูกเจี๊ยบได้มาใหม่นะครับอันนี้ได้มาฟรีนะทุกคน น่ารักมากหนูลูกเจี๊ยบนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันต่อเลยนะ ก็ อันนี้อันนี้ไม่รู้อะไรนะเนี่ยเหมือนแบบกดสร้างได้นะครับ กดสร้างเลยแล้วกันนะ ปลดล็อกได้ไหม อ๋อเงินยังไม่ถึง มันต้อง หนึ่งจุดเจ็ด ดี นะเรามีเงินอยู่ หนึ่งจุดสาม ดี นะครับผมเงินยังไม่ถึงนะ ก็ก็ยังสร้างไม่ได้นะครับผมอันนี้ของใหม่นะ นี่น้องเสือน้องเสือนะครับจากตอนที่แล้วน้องเสือ <laughs> หนูอะไรนะครับลายเป็นเสือนะครับ โอเค อ่าอัปเดตนะครับโซนไม้นี่ฮะมีต้นไม้มาเพิ่มแล้วก็มีกองไม้มาเพิ่มนะ กดอัปเดตไปเลยครับ เออมีฉากหลังมาเพิ่มนะครับผมหนูมารวมกันตรงนี้เยอะเลยนะ หนูมารวมกันเยอะมากครับ โอเค เกมมันน่ารักอ่ะทุกคนเนี่ยเราสามารถแบบว่ากดแบบเอาน้องเสือมาเล่นอะไรอย่างนี้ได้นะ เนี่ยกดให้เขาเล่นนะได้ปะ เขาจะยอมเล่นไหมอ่ะถ้าผมบอกว่าให้น้องเสือ อ๋อไม่ได้มันต้องแล้วแต่เขาครับ แต่เราสามารถตามติดชีวิตเขาได้นะดูน้องเสือสไลเดอร์กันวิวโหน่ารักอ่ะดูดิ ตัวนี้จริงๆแต่ละตัวเขาจะตั้งชื่อมาให้ด้วยนะทุกคนบางทีหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าชื่อเขาไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ มันต้องดูนะครับจำได้ อ๋อเดี๋ยวนะแป๊บนึง จำได้ว่ามันกดดูชื่อได้ด้วยนะมันแบบแต่ละตัวมันจะมีชื่อมันอะแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ จำได้ว่ามันจะมีชื่อครับ ดูตรงไหนก็ไม่รู้ เมื่อกี้แฮมสเตอร์ ลองดูก่อนนะ อันนี้อันนี้รับของก่อนนะครับ เวลาเราผ่านภารกิจได้บางทีมันจะมีเพชรให้นะครับผม เพชร หนึ่งพัน ดวงเนี่ยสามารถไปเปิดแบบว่า เอ่อ หนูแลได้นะ หนูแลก็คือหนูที่เนี่ยอยู่ในไข่อย่างเงี้ยครับ เนี่ย อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สิบ นาทีเท่านั้นนะ แต่เรามีไม่ถึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับสายฟรีนะเกมนี้ก็คือก็เล่นไปเรื่อยๆครับ แบบถ้าใครไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบ ต้องการแบบว่าชุดเก๋ๆหรือรีบอะไรค่อยๆเล่นเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเนี่ยฮะก็กดหัวจงกดหัวใจนะแล้วก็อัปเดตไปเรื่อยครับ นี่ฮะ อันนี้อย่างผมเล่นผมเล่นเล่นสายชิลนะฮะ นี่นี่มีหนูปั่นอยู่นี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยปั่นอยู่น่ารักดีดูดิ มีสไลเดอร์อีกแล้ว อิ๊ว น่ารักเลยดู <laughs> ดูทำหน้า มันมันน่ารักจังเลยอ่ะมันเป็นเกมที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือก็ดูหนูเดินไปเดินมาฟุ้งฟิ้งนะ ก็เหมือนเราเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ครับผมอยากจะบอกว่าปกตินะถ้าใครเคยเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์จะรู้นะก็คือแบบก็เหมือนตามติดชีวิตหนูอะครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะตอนเราเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เราก็ดูเขาวิ่งไปวิ่งมานะครับก็เพลินๆนะฮะ อันนี้แบบว่าแต่ว่าอันนี้หนูเยอะไปหน่อยฮะหนูเยอะมากไม่หน่อยอะเยอะครับ น่าจะ maximum ได้สามสิบตัวนะครับเห็นเมื่อกี้มันขึ้นโชว์ เสื้อผ้าเหรออันนี้คืออะไรเนี่ย สำเร็จใบให้หน่อยอันนี้ให้ทำอะไรเอ่ย ดู quest นะครับ แชร์ภาพหน้าจอกับเพื่อนนะครับผม อ๋อกดถ่ายรูปอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม เราถ่ายแบบองค์รวมเลยเก๋ๆนี่ แชร์บับ เดี๋ยวภาพนี้อาจจะเอาไปทำเป็นหน้าปกนะเออฮะ บันทึกนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันต้องกดแชร์ใช่ไหม แชร์แชร์ไงอะ แชร์ แชร์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแชร์แล้วกันเอาเป็นว่าประมาณภาพนี้ก่อนผมถ่ายเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแชร์นะครับพอดีผมแบบเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ยังไม่ได้แบบว่า อ๋อผ่านเลยเหรอแค่ถ่ายภาพก็ผ่านแล้วใช่ไหม โอเคโอเคโอเค ยังไม่ได้กดแชร์เลยนะ <laughs> แค่จะแชร์นะครับผ่านเฉย นี่ฮะ อัปเกรดไปเรื่อยๆครับผมไหนดูซิน้องกุ๊กไก่เรามาทำอะไรครับ น้องกุ๊กไก่มาทำอะไรลูก เอาอะไรครับลูก อันนี้เป็นแฮมสเตอร์ที่แบบว่าใส่ชุดกุ๊กไก่นะครับดูดิน่ารักมากเลยเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะ โอ้น่ารักจังเลยเป็นเป็นเป็นแฮมสเตอร์ที่ได้ฟรีมานะครับคิดว่าถ้าทุกคนเล่นก็น่าจะได้เหมือนกันนะคือได้มาจากไข่ตรงกลางเนี่ยครับพอไข่เปิดปุ๊บกดก็น้องก็ออกมานะน่ารักดี นี่ครับ มีชมโฆษณาได้รับ โห สามจุดสอง ดีเลยเหรอ แพ็กเกจทอง ทำไมได้ได้เยอะจังเลยอ่ะ ดูดิ ได้เยอะมากเลยอ่ะ ชมโฆษณานะ คือเกมนี้เหมือนออกแบบให้ดูโฆษณาเฉยๆนะครับ ดูหนูโฆษณา <laughs> แต่มันเพลินนะครับทุกคน เอาจริงๆผมก็เพลินนะ กดไปกดมาเพลินๆดูเพลินๆนะ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ได้เยอะเลยดูดิ เนี่ยได้เยอะเลย ได้เพชรฟรีครับ เพชรฟรี เฮ้ย ยังได้อีกเหรอเนี่ย ได้เพชรฟรีนะฮะ สำเร็จภารกิจแล้วสองครั้ง ภารกิจ อ๋อ หมายถึงภารกิจตรงนี้ เฮ้ย หนูใหม่มาแล้ว นี่ไง กดเอาหนูออกมา มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม มันดูชื่อตรงไหนอ่ะ จำได้ว่าเหมือนเคยเห็นชื่อด้วยอ่ะ ผมจำได้นะ ตัวนี้มาเต้นด้วยดูดิ น้องเสือ น้องเสือ หัวใจนี่คือให้เราเข้าไปกดนะ เพื่อเอาความรักนะครับ ส่วนกระดุมที่เราขุดขุดอยู่ตรงนี้ก็คือสามารถเอาไปแลกเสื้อได้นะ ไหนดูซิ มีเสื้อตัวไหนซื้อได้บ้างไหม ฤดูหนาว อ๋อ ถ้าฤดูหนาวต้องเป็นถุงเท้า อ๋อ มันจะเป็นแบบฤดูของเขานะ ก็คืออย่างพวกเสื้อผ้าก็จะสุ่มในนี้เนาะ นี่ไงสุ่มอุปกรณ์ตามนี้นะครับ อ๋อ มันเหมือนเป็นกล่องสุ่มนะ เนี่ยกล่องเสื้อผ้า โอเค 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 เข้าใจละ เดี๋ยวเอาไว้ครบแล้วจะมาซื้อนะครับ อืม ดูแฟชั่นนะฮะ น่ารัก น่ารัก ก็สายฟรีก็ต้องอดทนครับ เก็บสะสมอย่างเดียวครับ อย่างเราเล่นสายฟรีนะ ก็อาจจะต้องเก็บสะสมนะครับ ซึ่งซึ่งพฤติกรรมของหนูแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างเงี้ย อย่างนอนหลับอย่างเงี้ย ดูตัวนี้นะ นอนหลับ เราอยากจะปลุกเขาใช่ไหม เราก็กดคลิกไปที่เขา เปาะ เขาก็จะตื่นนะ ดูดิ เฮ้ย น่ารักจังเลย เกมนี้เหมาะกับเด็กกับผู้หญิงนะครับ ฟุ้งฟิ้งมากนะ ขนาดผมเป็นผู้ชายนะ อายุเยอะแล้วเล่นยังฟุ้งฟิ้งเลยนะครับ เพลินๆนะ นี่อัปเดตไปนะครับ เล่นเพลินๆ ดูเพลินๆไปนะ ไม่ได้แบบว่าโอ้โหรีบร้อนอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย เราเล่นเพลินๆไปได้ครับ แต่ถ้าจะเล่นแบบว่าก้าวกระโดดเนี่ย มันจะต้องแบบว่ากดดูโฆษณานะ เพื่อที่จะแบบว่าทำ quest อะครับ ดูโฆษณาเพื่อที่จะทำ quest จะได้แบบเปิด map นะ อันนี้น่าจะ น่าจะอะไรเนี่ย ลงอาบน้ำนะ นี่นี่นี่ลงอาบน้ำนะครับ เขาบอกแล้วเนี่ยต้องใช้เงิน หนึ่งจุดเจ็ด ดี นะ ซึ่งตอนนี้เราเป็นตัว C เรทเราเป็นตัว C นะครับเนี่ย หนึ่งร้อย C เท่ากับ หนึ่ง ดี มั้งถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมโหแปลว่าเงินนี้ถือว่าได้เยอะมากนะ ดูปลาโลมาอย่างเงี้ยหรอ ดูปลาโลมาให้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด ดี อันนี้ใช้ หนึ่งจุดเจ็ด เอ้า ดูปลาโลมารอบเดียวก็ได้แล้วนี่ลงอาบน้ำงั้นดูสิครับ คือคือผมดูโฆษณานี้เสร็จ สามสิบ วินาทีปั๊บผมสามารถที่จะ เอ่อ เอาลงอาบน้ำออกมาได้เลยนะ ก็ก็ดูครับดูแป๊บนึงครับ เพื่อลงอาบน้ำฮะ โอเค ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับแต่ว่าคือผมก็ไม่ได้กอครับก็ ไปยาวๆนะทุกคนสามารถกด กดไปดูฉากต่อไปได้นะครับผมถ้าไม่อยากดูโฆษณานะ โอเคไปเราก็จะได้ เงินมาแล้วฟึมนี่ไงแล้วเราก็เปิดโรงอาบน้ำได้แล้วดินี่ไงเห็นไหมสามสิบวิก็สามารถเปิดโรงอาบน้ำได้เลยทุกคน อ้าว นี่ฮะ ใจเย็นครับใจเย็นโอเคได้แล้วครับ เริ่มบทฝึกสอนนะ ยังยังยังไม่เป็นไรครับผมอยากจะแบบว่าอันนี้ก่อนนะ คือปกติเวลาเราเปิดแมปใหม่เนี่ยมันจะต้องมีหมูมันจะมีหนูที่แบบว่าเนี่ยอย่างอย่างหมูช่างไม้ตัวเขียวๆเนี่ยครับจะมีหนูที่คอยประจำประจำประจำฐานอยู่นะ แต่ว่าเราต้องแบบอัปเกรดฐานไประดับหนึ่งก่อนนะครับผมถึงจะสามารถเรียกหนูประจำฐานได้นะครับ อันนี้ขุดเงินให้โอ้โหขุดให้ได้เยอะเลย หนึ่งจุดห้า ดี เลยนะทุกคน ขุดมาเยอะมากเอาปั๊มเงินปั๊มฐานครับปั๊มฐาน ระหว่างนี้ก็ปั๊มฐานอ่ะช่วงแรกๆเราต้องกดรับเงินเองนะครับเพราะว่ายังไม่มีหนูมาประจำนะ เดี๋ยวเราต้องแบบว่า เก็บหัวใจแล้วสร้างหนูมาประจำนะครับ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมดูก่อน หนูประจำโรงอาบน้ำเนี่ยต้อง ใช้หัวใจ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ดี เลยเหรอโห หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ดี เลยนะตอนนี้เรามีแค่ สิบหกจุดห้า ดี นะ เดี๋ยวดูนี้ก่อน สิบหกจุดเจ็ด ดี โหใช้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะทุกคน ผมต้องเก็บสะสมหัวใจเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวนะ กว่าจะผ่านตรงนี้ได้นะครับต้องต้องเก็บหัวใจเยอะเลย ระหว่างนี้เราก็อัพอัพไปก่อนครับ พยายามอัพอัพไปก่อนนะ นี่แบบขนาดดู สิบเจ็ดจุดศูนย์ ดี ถ้าเราดูโฆษณาตอนนี้เราจะได้ สิบแปดจุดห้า ดี เอาขอดูโฆษณาก่อนแล้วครับทุกคน คือดูโฆษณาจะได้ สิบแปดจุดห้า ดี นะคือหัวใจนะครับผม ค่าหัวใจจะได้เพิ่มนะอย่างน้อยๆก็ขยับเข้าไปใกล้ขึ้นนะผมจะได้เรียกหนูที่คอยเฝ้าโรงอาบน้ำมานะครับคือเกมนี้มันออกแบบมาให้เราแบบว่าดูโฆษณาอยู่แล้วครับผม ก็ถ้าเป็นช่วงโฆษณาก็สามารถรีได้นะถ้าใครไม่อยากดูนะครับ โอเค ได้หนูเพิ่ม เอาหนูออกมาเพิ่มไหม ยี่สิบสองจุดห้า ดี ได้ได้หนูเพิ่มเราจะเอาหนูมาเพิ่มหรือว่าเราจะรอแบบ ทีเดียวเลยดี อันนี้ได้อะไรเอ่ย อ๋อขุดดิน แป๊บนึงนะครับโอเคต้องแบบขยันกดนะ คือเกมนี้ตอนนี้ต้องขยันกดมากนะครับ ต้องสังเกตนะว่าหนูแต่ละตัวมันจะมีแบบว่าสัญลักษณ์หัวใจขึ้นนะพอกดแล้วเราก็จะได้ค่าหัวใจนะครับถ้าคนสังเกตนะครับบน ซ้ายบนนะครับ status หัวใจของผมนะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ ดีนะ โอ้ยดูน้องเสือมานอนน่ารักมากเลยอะดูดิหลับนะครับ ไปดูน้องเสือหน่อยเดียวโอ้ยอาบน้ำอยู่ยังนอนหลับเลยลูกโอ้ยตื่น เอ็นดูจังโอ้ยไปแล้วต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปแล้วครับมี bye bye ให้ด้วยนะ น้องเสือนะครับ เนี่ยน้องเสือ นี่อันนี้ผมเรียกหนูมาขุดนะครับขุด อันนี้ขุดก็จะได้เงินครับ สี่จุดสี่ ดี โอ้ได้เงินเยอะเหมือนกันนะ แพ็กเกจหัวใจ สาม ดี โอ้อันนี้เราผ่านภารกิจรัวๆเลยนะเนี่ย โอเคสองภารกิจติด อันนี้ไม่เป็นไรครับโอเค กดกดไป เดี๋ยวนะหัวใจเนี่ยกดยิ่งยิ่งหนูเยอะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้หัวใจเพิ่มเยอะก็ ก็ตามจำนวนหนูเลยนะครับผมหรือผมจะเอาหนูออกมาก่อนดีอะ เพราะว่ามันก็ คือจำนวนหนูเยอะมันเปอร์เซ็นต์ได้หัวใจก็เยอะตามนะครับแล้วยิ่งถ้าเราอัปเดตหนูไปด้วยเนี่ย เนี่ยผมอัปเดตลงอาบน้ำ ซึมบึ้มนะลงอาบน้ำตอนนี้แบบว่าหัวอลังการมากนะ แต่ยังไม่มีหนูเฝ้านะครับ เนี่ยถ้าเราอัปเกรดหนูเห็นไหมครับทุกคนข้างล่างเนี่ยให้ลองสังเกตเอ่อมุมขวานะถ้าอัปเกรดหนูเนี่ยหนูตัวนึงจะให้หัวใจเรา หกจุดสี่ ซี นะครับผมถ้าได้สักประมาณ หลัก D จะดีมากเลยนะตอนนี้เป็นหลัก C อยู่นะครับ แต่ก็อัปเกรดอัปเกรดไปแล้วแล้วก็เอาหนูเพิ่มดีกว่า เอาหนูเพิ่มดีกว่าจะได้แบบว่าเร็วขึ้นนะ นี่ฮะเอาหนูออกมาเพิ่มนะครับ แล้วก็อัปเกรดทั่วๆไปนะ โอเค เนี่ยตอนนี้หนูโอ้หนูหนึ่งตัวนี้ให้ค่าเรา หนึ่งจุดหนึ่ง ดี แล้วครับ แปลว่าเรากดหนูเนี่ยไม่กี่ครั้งเดี๋ยวสักพักก็ สามารถได้นี้แล้วนะ ได้หนูเฝ้า หนูเฝ้าโรงอาบน้ำ เนี่ยโรงอาบน้ำนี่ยังไม่มีหนูครับคือทุกจุดอะสังเกตดีๆเวลาเราเปิดแมปมันจะมีแบบว่าหนูหนูเฝ้าครับอย่างเงี้ยอย่างตรงโซนตัดไม้จะมีหนูคอยเฝ้าที่ตัดไม้นะอย่างตรงนี้หนู หนูปั่นจักรหนูเย็บผ้าครับก็จะมีหนูปั่นจักรเย็บผ้าคอย standby เอาไว้นะครับเนี่ยอย่างอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้หนูบาร์เทนเดอร์นะครับก็จะคอยอยู่ใน stage ตัวเองนะ หนูหนูห้องสมุดนี่ฮะหนูห้องสมุดหันหลังอยู่อยู่นี่ฮะ เนี่ยอย่างห้องสมุดก็จะมีหนูคอยประจำนะ ร้านขายร้านขายของก็มีหนูครับนี่ตรง info นะนี่ไง คือทุกจุดนะครับจะมีหนูหมดเลยอย่างอย่างตรงฟาร์มก็จะมีเนี่ยหนูชาวนานะฮะ ทีเนี้ยโรงอาบน้ำที่เราเพิ่งเปิดเมื่อกี้มันไม่มีหนูครับเนี่ยอันนี้คือโรงอาบน้ำแบบเปล่าๆปี้ๆนะเอาน้องเสือเป็นไรน้องเสือหนาว น้องเสือหนาวครับเมื่อกี้ น้องเสือหนาวนะ อันนี้เราผ่าน quest เราก็จะได้ได้ค่านี่นะครับ นี่ครับเพชร นี่ครับ ได้เพชรมานะ มันเป็นเกมที่แบบว่าให้เรากดเรื่อยๆเลยครับผม ไม่ <laughs> คุณไม่ต้องทำอะไรมากครับ กดกับสร้างอาณาจักรครับ อี พี นี้เราได้เราได้ลงอาบน้ำมาเพิ่มนะ ซึ่งมันน่ารักมากเลยนะ เวลาหนูอาบน้ำทุกคน น่ารักน่ารัก เวลาหนูลงไปอาบน้ำอ่ะ ต่อไปนี้อะไรเนี่ย จดหมายนะครับ อันนี้คืออะไร ที่ทำการไปรษณีย์ อ๋อ quest ต่อไปที่เราต้องเปิดนะ map ต่อไปจะเปิดคือน่าจะเวิร์กนี้ครับ ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ ตอนนี้หาน้องหนูก่อนดีกว่า หาน้องหนูให้เจอก่อนครับ น้องหนูเฝ้าเฝ้าโรงอาบน้ำนะ แล้วเดี๋ยวรอดูหน้าตาว่าหนูเฝ้าโรงอาบน้ำหน้าตาจะประมาณไหนนะครับ ทำไมหนูลูกเจี๊ยบนอนหลับอย่างนี้ล่ะ อัพไปครับ ระหว่างนี้เราก็อัพ อัพด่าน อัพฐานไปครับ อัพรอ ห้าสิบสาม ดี ครับ จริงๆก็แป๊บเดียวนะ ผมว่า อี พี นี้ก็น่าจะได้เจอน้องหนูอาบน้ำครับ เดี๋ยวยังไง อี พี นี้เจอหน้าน้องหนูอาบน้ำแล้วก็น่าจะจบ อี พี นี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดู อี พี หน้ากันว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะ อี พี ก็น่าจะประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็ไล่กดหัวใจนะครับ ตอนนี้ดูดูโฆษณาได้อีกแล้วนะ ดูโฆษณาได้อีกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่รู้เสียงเข้าไหมนะครับ มีคนมาซิ่งหน้าบ้านผมนะ เมื่อกี้ โอเค เงินตอนนี้มี เจ็ดจุดสี่ ดี เราต้องสังเกตสกุลเงินนะครับผมหลัก D มันก็จะไปขึ้นไปเรื่อยๆนะ ผมสังเกตแล้ว ตอนแรกก็เป็น A B C D ต่อไป E นะ หลัก E ไหม นี่ขวดมาอีกแล้ว รอบนี้ นี่ไง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสาม ดี นี่ ดูโฆษณาครับ จบโฆษณานี้เราจะได้เจอกับ เอ่อ น้องหนูที่คอยเฝ้าโรงอาบน้ำแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมขอจบ อี พี นี้ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าหากว่าเจอน้องหนูลงอาบน้ำ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันหน่อยว่าจะน่ารักขนาดไหนนะ น้องหนูที่คอยเฝ้าโรงอาบน้ำนะครับ สำหรับใครที่กำลังดูโฆษณาอยู่นะ สามารถรีไปดูได้นะครับ อันนี้คือผมดูเพราะว่าต้องการทำภารกิจนะ เพราะว่าผมผมไลฟ์แบบนี้คงไม่ได้ตัดต่อนะครับ คงลงไปทางดุ้นเลย ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรเขาเลยนะ โอเค มาแล้วนี่ไง นี่ไง นี่ไง เห็นไหม มีสัญลักษณ์นี่ครับ นี่น้องหนูลงอาบน้ำมาแล้วมาแล้ว ฟิงนี่เป็นไงหน้าตาประมาณนี้มีพัดด้วยเป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้คอยพัดน้ำร้อนให้นะครับ นี่ฮะคอยบริการทุกคนครับ อัปเดตเลยครับ อย่างนี้ โอ้ยน่ารักเลยนะฮะ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก่อนจากกันไปน่ะ อย่า ยังไงก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไป ผมฝากช่อง anpan Say-hi ด้วยนะครับผมกับ anpan say-game แล้วก็แฟนเพจ anpan say-game นะครับเอ้ยไม่ใช่ ลิ้นพันกันแล้วแฟนเพจ anpan Say-hi นะครับผมฝากไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมยังไงขอลากันไปก่อน อี พี หน้าจะมีอะไรอัปเดตบ้างอย่าลืมติดตามนะครับผมบ๊ายบาย